สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรียินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งของช่องผมนะฮะ ซึ่งวันนี้ topic ในการพูดคุยของเราคือการรีวิวภาพยนตร์ที่เป็น adaptation มาจากซีรีส์วิดีโอเกมชื่อดัง ชื่อว่า Monster Hunter นะครับ โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยมิลาโจโววิชนะฮะผู้มากความสามารถและก็เคยเล่น Movie Adaptation Series Resident Evil มาก่อนด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งนักแสดงนำที่เป็นสัญชาติไทยด้วยนะฮะ ก็จะเป็นจาพนมยีรัมย์นั่นเอง เพื่อที่จะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันเคลียร์ตั้งแต่ช่วงต้นพอดแคสต์เลยนะฮะ ตัวผมเองไม่ได้ถูกว่าจ้างโดยใครที่ไหนมานะฮะ แล้วก็ไม่ได้ไปชมรอบสื่อมาด้วย เพราะตัวผมเองก็ปฏิเสธเองนะครับ แน่นอนผมเป็นหนึ่งในคนที่ ชอบซีรีส์เกมนี้มากๆ แล้วก็ขอพูดในฐานะคนธรรมดาที่อาจจะเล่นเกมเยอะ แล้วก็พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ในฐานะคนคนหนึ่งจากใน community มากกว่าที่จะเป็นสื่อหรือว่าใครสักคนที่ #ad มาพูดถึงด้านดีๆของหนังเรื่องนี้อย่างเดียวนะฮะอย่างที่ 2 ก็คือหนังเรื่องนี้เรท PG-13 นะฮะ ใครที่จะพาลูกพาหลานไปก็คำนึงถึงเรทตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ ภายในเรื่องราวมีฉากการฆ่ากันใช่นะฮะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะ soft ก็คือจะถ่ายค่อนข้างจะ pan shot แบบ อยู่ไกลๆสักนิดนึงไม่มีเลือดนะฮะ มีศพแต่ก็เห็นไม่เคลียร์ไม่ชัดนะครับ ก็ จะพาลูกพาหลานไปดูช่วงวันหยุดนี้ก็คำนึงถึงเรื่องนี้สักนิดนึงนะฮะ มี responsibility นิดนึงนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะฮะ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอเคที่จะดูนะครับ ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็อันนี้เป็นส่วนสำคัญมาก ผมขอ get it out of the way เลยนะสำหรับใครที่อาจจะรับฟังแค่ช่วงต้นของพอดแคสต์นี้อย่างเดียวนะฮะ และในพอดแคสต์นี้ผมจะไม่ spoil นะฮะ ค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะไม่ spoil ใดๆเลยนะครับ นอกเหนือไปจาก สิ่งที่มันมีอยู่ในโปสเตอร์หรือใน trailer อยู่แล้วนะครับ ผมถือว่ามันเป็น standard มากพอที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดถึงได้นะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ หนังที่เป็น adaptation มาจากวิดีโอเกม ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ลอกเนื้อเรื่องหรือเนื้อหาที่แบบทำออกมาเป๊ะๆๆๆกับวิดีโอเกมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไปวัดไปวามากที่สุดจริงๆนะฮะ แล้วก็ Monster Hunter เนี่ยเป็นซีรีส์เกมที่ไม่ได้เน้นในส่วนของเนื้อหาสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะ หลักๆแล้วตัวเกมเรียกว่าไดเดีย คุณไปล่า monster หาของมาอัปเกรดตัวเอง แล้วก็วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมากกว่าที่มันจะเป็นเนื้อเรื่องที่เล่าจาก A ไปจนถึง Z แล้วก็จบไปประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งตัวหนังทำออกมาได้ match กับความคาดหวังของผมมากนะฮะ Keep it short keep it simple นะฮะ ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะนะฮะ แล้วก็เล่าในระดับความเร็วที่ ไม่ต้องเร็วจนเกินไปจนคนดูตามไม่ทันนะฮะแต่ว่านั่นแหละให้มันสั้นและให้มันเรียบง่ายแบบนั้นดีที่สุดแล้วนะฮะมีต้นเหตุที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีปลายเหตุลางๆที่ทำให้หนังพร้อมจะขับเคลื่อนออกไปด้วย เขาเรียกอะไรดีตามความเร็วที่ผู้กำกับและเนื้อหาพยายามจะผลักดันออกมานะฮะก็ถือได้ว่าเป็นการ start strong มากนะครับผมค่อนข้างจะชอบ ช่วง part แรกของหนังแบบสุดหัวใจเลยจริงๆนะฮะในส่วนของลำดับถัดๆมานะฮะก็จะเป็นช่วงที่ตัวละครเริ่มจะผุดขึ้นมาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กันนะฮะก็แน่นอนจะเป็นในส่วนของพี่มิล่ากับพี่จานะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันมี setup เยอะมากๆนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมจะใช้ศัพท์นี้พูดคุยกันในพอดแคสต์นี้ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะฮะมันก็จะมีเรื่องของคำว่า setup แล้วก็ pull off นะฮะหรือก็คือการเตรียมการไว้แล้วก็ผลลัพธ์ที่พยายามหนังพยายามจะดึงเพื่อให้มันเกิดประเด็นสอดคล้องกันกับที่ set up ไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ มันมีเยอะมากครับมันมีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยแล้วหลายๆอย่างก็ใช้เวลานานไปสักนิดนึงแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ พอมัน pull off ออกมาแล้วเนี่ยไม่คุ้มกับการรอคอยและก็ไม่คุ้มกับ set up สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าในช่วงระยะเวลาของกลางเรื่องช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องของภาพเรื่องของ location เรื่องของบทมุมกล้อง ผมถือว่าดีหมดเลยถ่ายทอดบรรยากาศของโลกอีกโลกหนึ่งออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆนะฮะผมเองเนี่ย ไม่ได้คาดหวังในเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่เลยเพราะว่า ผมอยากจะเฮ้ย CG อ่ะมันต้องดีอยู่แล้วแหละ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะเหมือนในเกมก็ได้นะฮะแน่นอนหลายๆฉากไม่ได้เหมือนกันในเกมเลยนะแต่ถ้าเราเป็นแฟนเกมเนี่ยเรามองเห็นเรารู้ทันทีว่าโอเคมันคือ location อะไรมันมีตรงนี้ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ เรารู้สึกขอบคุณที่ ทีมงานพยายามใส่เข้ามาแล้วพยายามถ่ายทอดมันออกมาในบริบทของ คนดูที่ไม่ได้เป็นเล่นเกมมาเนี่ยก็จะพอเข้าใจว่าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้แล้วมันมีเรื่องราวของสถานที่นี้ยังไงนะฮะแล้วก็ ในส่วนของแฟนเกมก็รู้สึกว่า มันทำออกมาได้ถ่ายทอดอารมณ์เหมือนตอนเล่นเกมออกมาจริงๆนะครับว่าสถานที่แบบนี้เรื่องราวแบบนี้แล้วก็การผจญภัยในที่แบบนี้นะฮะแต่เป็นจุดที่ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดที่ถ่วงดุลของหนังเยอะที่สุดแล้วนะฮะ มีช่วงเวลาที่ผมรู้สึกไม่เชิงว่าเบื่อแต่รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปสักที ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้ามาดูหนังตอนกี่โมงกี่โมงแล้วก็ ตัวหนังมีระยะเวลากี่นาทีแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันควรจะดำเนินเรื่องไปถึงแถวๆนี้แล้วป่ะ แล้วก็ มันควรจะไปจากตรงนี้ได้สักทีแล้วนะ เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ดู ตัวอย่างค่อนข้างเยอะนะฮะผมดู trailer แรก อันเดียว แล้วก็เห็นโปสเตอร์ที่มันหลุดมาจากประเทศจีน 5 แผ่น มันมีข้อมูลมาจากเนื้อเรื่อง quest ของเกม Monster Hunter World เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ ที่ตรงเนี้ยมัน spoil ไหมก็ไม่ spoil เท่าไหร่ แต่ว่ามันสอดคล้องกับหนังแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดผมได้มีโอกาส spoil หนังเรื่องนี้แบบเต็มๆตรงๆนะฮะ detail ในส่วนตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น keyword อีกอันหนึ่งที่จะทำให้หนังมันสมบูรณ์นะฮะ แต่เราจะขอพูดถึงในฐานะคนคนหนึ่งที่ซื้อตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปดูนะฮะ ไม่เคยเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้กะคาดหวังอะไรมากมายกับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองจับ trick ได้ทันทีว่านี่เป็นบางอย่างที่ผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทพยายามจะ set up เอาไว้เพื่อที่จะไปดึงในจังหวะถัดมา 5 นาทีถัดมา 10 นาทีถัดมา หรือว่าอาจจะไปท้ายเรื่องแล้วค่อยไปดึงจังหวะนั้นนะฮะ คือ มันก็มีเยอะเยอะมากแล้วบางทีก็อาจจะรู้สึกเบื่อครับ ผมเองเนี่ย มีบางจุดที่รู้สึกว่าก็มีความอดทนให้กับเรื่องพวกนี้นะฮะ แต่ว่าบางจุดก็รู้สึกว่า เออพอเหอะไม่ต้อง set up เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ รีบดำเนินเรื่องให้มันไปต่อได้แล้วนะฮะ แต่ จังหวะของเรื่องมันเร่งมากกว่านี้ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆเหมือนกันนะ แต่ว่า ต้องบอกเลยว่ามันจัดลำดับได้ไม่ได้เร็วพอแล้วไม่ได้กระชับพอนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า องก์สุดท้ายของหนัง หรือว่าช่วงที่มันใกล้จบจริงๆเนี่ย มัน ลงตัวได้ยากมากๆนะ มันค่อนข้างจะ rough landing มาก แล้วก็ฟิตอยู่ในช่วง scope ของกล่องแบบแน่นๆ เน้นๆ จริงๆนะฮะ แน่นอนว่าผมขออนุญาตพูดถึงในส่วนของส่วนสุดท้ายของหนังเลยแล้วกันนะฮะ ก็ action CG ก็มาเต็มนะฮะ ก็ถือได้ว่าถ้าเกิดคุณมาเป็น fanboy เล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ย ก็รู้สึกว่าโอเคมันมีแอคชั่นที่ค่อนข้างเยอะที่เรารู้สึกว่าคาดหวังจะได้เห็นจริงๆนะฮะ แล้วก็ มันเป็น core ของหนังจริงๆนะในส่วนของแอคชั่นเพราะว่าผมไม่ได้กะว่าเออเฮ้ยเรื่องราวมันจะเข้มข้นอะไรแบบนั้นในช่วงสุดท้ายอยู่แล้วนะ เพราะว่าหนังมันมาธีม action adventure อยู่แล้วนะไงช่วงท้ายเนี่ย มันก็น่าจะมีในส่วนของ แอคชั่นที่มันต้อง peak จริงๆอ่ะแล้วก็โอเค ผมรู้สึกว่ามันทำได้ตามที่ผมคาดหวังนะฮะ แต่ก็นั่นนะฮะในความเห็นส่วนตัวของผม ผมมีความรู้สึกว่ามันควรจะจบได้ดีกว่านี้นะฮะผมไม่รู้จะออกความเห็นยังไง แต่ มันเป็นการจบที่ตัวผมเองไม่ได้เรียกว่า grand finale แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่า เออ จบแบบเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ hanging on the edge ทำให้เราอยากดูภาคต่ออะไรประมาณนี้ก็ไม่เชิงก็ไม่ใช่นะ ผมเลยมีความรู้สึกว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมน่าจะหยิบยกขึ้นมาติติงในเรื่องนี้นะฮะ องค์ประกอบอื่นๆภายในหนังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิวทัศน์ เรื่องของภาพ เรื่องของ CGI นะฮะ ก็มีเรื่องติค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ มีเรื่องของมุมกล้องที่ผมอาจจะยกขึ้นมาพูดถึงว่า มีหลายๆฉากหลายๆซีนที่ชอบนะครับที่จำเป็นจะต้องสามารถถ่ายแบบง่ายๆก็ได้ แต่เขาก็ ดันมาทำมุมอย่างนี้นะฮะเพื่อให้แสงมันเข้ามา เพื่อให้มันขัดกับนักแสดงอะไรก็ว่าไปนะฮะก็ถือว่าชอบในจุดนี้มากๆเลยนะฮะ ในส่วนของ CGI Movement ต่างๆของตัว Monster นะฮะก็ทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยรู้สึกว่าทางทีมงานภาพยนตร์จะขอความช่วยเหลือจากทางทีมงานผู้เป็นคนพัฒนาวิดีโอเกมให้มาให้ความรู้ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็มาช่วยเหลือของการทำ CGI ในภาพยนตร์ด้วยนะ ซึ่งมันทำให้ Movement ของ Monster เนี่ยมันคือสัตว์ประหลาดที่เราเคยต่อสู้ภายในเกมจริงๆ ก็มาโลดแล่นบนจอเงินนะฮะ แล้วก็ต่อสู้กับนักแสดงที่เรารู้จักคุ้นเคยแล้วก็ชอบนะฮะ ซึ่งโอเคมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วดูเป็นอะไรที่ตื่นเต้นน่าติดตามนะฮะ จะมีบางจุดที่มันเป็น transitioning แล้วก็เป็นบางจุดที่มันเป็นซีนเสี้ยววินาทีจริงๆนะฮะ ก็รู้สึกว่า CGI มัน drop ไปพอสมควรนะครับ รู้สึกว่ามันถูกลงมากๆเลย ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องที่อยากจะตินะฮะ แล้วก็โยงไปกันกับเรทของหนังนะที่เป็น PG-13 นะฮะ มันมีจุดของการตายของตัวละคร หรือว่าฉากการฆ่าหรือการเสียชีวิตที่มันจำเป็นจะต้องทำให้มัน soft เพื่อที่จะให้ได้เรทนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางซีนมันเลยดูเป็นเหมือนหนังเกรด B ไปเลยนะ คือพยายามจะ kill off scene แล้วก็พยายามที่จะลดในส่วนของการเห็นศพหรือการเห็นชิ้นส่วนหรือการเห็นเลือดนะ ซึ่งนั่นทำให้ ผมรู้สึกว่า ตรงนี้มันเป็นอารมณ์ที่สามารถจะเติมเต็มเข้าไปในภาพได้เข้าไปในเสียงได้ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวหนังเนี่ยจำเป็นจะต้อง drop ในส่วนตรงนี้ลงมาเพื่อที่จะให้ได้เรทตรงนี้แล้วทำให้คนที่มีอายุเยาวชนสามารถรับชมเรื่องนี้ได้อย่างไม่มีพิษมีภัยนะฮะ เช่นเดียวกันกับการใช้ภาษานะก็ไม่มีคำด่าเลย ไม่มี F word เลยนะถ้าที่ผมจำไม่ผิดแล้วก็ไม่มี racial slur หรือว่าคำพูดที่จะเหยียดอะไรกันพวกนี้ก็ไม่มีเลยนะฮะ ในส่วนอื่นๆ อย่างเช่นนักแสดงนะฮะมิล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโตมากับเธอนะฮะโตมากับ ซีรีส์ภาพยนตร์ Resident Evil นะฮะผมรู้สึกว่าเธอมาในธีมของสาวแกร่งอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอสูตรกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างมากนะฮะพี่จาก็ผมคาดหวังอะไรแล้วผมได้จากพี่จริงๆนะฮะ signature move ของพี่มาเต็มมาหมดนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าพี่พัฒนาในฐานะนักแสดงจริงๆนะฮะก่อนหน้านี้พี่อาจจะมีบทน้อยมากๆนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีบทพูดสักเท่าไหร่นะแต่เรื่องนี้พี่แบกจริงๆนะเพราะว่ามันจะต้องแบกกันอยู่2คนนะเพราะบทหลักๆอ่ะอยู่ที่มิล่ากับพี่จาจริงๆนะครับส่วนรอนเพร์ลแมนนะฮะตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบเขาอยู่แล้วนะฮะคือยังไงดีอะผมเกลียดเฮลบอยทั้ง2ภาคก่อนหน้านี้นะแล้วก็เขาก็เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญน่ะถ้าใช้คำว่าสำคัญก็คือมีบทพูดแล้วก็เป็นตัวดำเนินเรื่องราวพอสมควรเหมือนกันนะก็ แต่งหน้าออกมาได้เหมือนในเกมไหมถ้าเกิดไม่ได้คิดถึงเรื่องในเกมเลยนะก็ คุณเป็นคนฝรั่งอะแล้วยังไงดีอะคือในหนังมัน diversity พอสมควรนะฮะคือมีเกลี่ยนักแสดงหลากหลายสัญชาติและหลากหลายสีผิวจริงๆนะมีทั้งผิวสีมีทั้งผู้หญิงแกร่งมีผู้หญิงอ่อนหวานนะฮะแล้วก็มีไม่รู้ดิรอนเป็นคนที่ขัด กับทุกๆคนในนั้นมากที่สุดแล้วอ่ะ <laughs> คือไม่รู้ดิผมไม่ชอบเขาอ่ะ ก็นะอาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมมากกว่านะครับสุดท้ายนะฮะตัวผมเองบอกเลยว่า enjoy กับหนังเรื่องนี้นะฮะเหมือนกับตอนที่ผมพูดไปในต้นพอดแคสต์นะแต่ว่าขอลง detail มากยิ่งไปกว่านี้นิดนึงนะฮะก็ มันก็มีช่วงที่มันอืดแล้วมันก็มีช่วงที่ไม่ดีขรุขระพอสมควรนะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันสวยหรูแล้วก็ เรียบร้อยดีแล้วก็รู้สึก enjoy ไปกับหนังด้วยมันก็มีเยอะพอสมควรนะก็เรียกได้ว่ามันก็มีรสชาติที่ไม่อร่อยด้วยแล้วก็อร่อยเต็มไปหมดไปในหนังเรื่องนี้นะครับ หลักๆแล้วผมน่าจะให้สักประมาณ 6.5 ถึง 7 คะแนนนะผมไม่รู้ว่าจะเอาลงในจุดไหนดีจริงๆนะเพราะว่า รู้สึกว่าบางทีมันมีอารมณ์ที่ให้ต่ำไปแล้วก็ให้สูงไปด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็อยากเชิญชวนให้หลายๆคนมาดูเหมือนกันนะคือไม่เชิงว่าในฐานะของ คอเกมที่อยากจะอวยว่านี่เป็นเกมที่ผมชอบเราก็มาดูกันเถอะหรือว่าในฐานะคนไทยที่จะบอกว่ามีหนังอีกเรื่องนึงที่มีคนไทยเป็น main character มีบทที่ดีมีการพัฒนาของความสามารถของตัวเขาเองแล้วก็ไปรับชมกันเถอะแบบนั้นก็ไม่เชิงนะผมมีความรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันมีเหตุผลที่ดีมากพอที่คุณอาจจะอยากหาเวลาไปดูในตั๋วที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะกับหนังเรื่องนี้ที่คุณอยากจะเจียดเวลาไปดูนะฮะก็เอาเป็นว่าไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ